หมูกระทะแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้อง หมูสามชั้นสไลด์ย่างเกรียมๆกรอบๆฟดบุบๆสองแผ่นซ้อนเลยจ้าพี่น้อง ว่า ช่วงแรกเวลากิน สิบ่เน้นผัก สิเน้นแต่หมูสามชั้น <laughs> อืม อ๋อเดี๋ยวมันแบบ ฝนตกในบรรยากาศแบบมันได้มันได้มันได้ บรรยากาศมันได้บรรยากาศมันได้ เอา เอาไป คำต่อมากินผักค่ะ อืม จุ้ง โอ้ โอ้อันนี้มาแบบ มาเป็นแพเลย มาสี่ตอนเลยเอาไว้ตอนท้ายละกันเอาไว้ตอนท้ายไว้ตอนท้ายอันนี้สองตอนโอ้ย อืม อืม อ้าว เอาแมงวันอย่าสิสวดลวดหลายคนกินอยู่ ออกไป <laughs> อืม กินผู้เดียวก็แซ่บพี่น้องเว้าพื้นหมูกระทะ อืมอืม จังหวัดอื่นๆฝนตกไหมคะ ฝนตกบ่พี่น้องจังหวัดอื่นๆ จังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาลฝนตกติดต่อกัน จักมื้อล่ะมื้อนี้มื้อที่สามแล้วค่ะ ถ่ายมันเย็นกัน เดี๋ยวสิมาจัดการคำนั้น อู้โอ้ ว่ามันหลบอยู่เหรอ กินหมูกระทะอยู่ว่ามันหลบ <laughs> แต่กูปะกูปะ อืม เออ อย่าด่าสิคะ อืม อืม มันยังไม่มันก็เป็นได้หลาย มันไม่ตอมกุ้งมากุ้งหลายค่ะ คำนี้ เครื่องกุ้งเครื่องสามชั้นเครื่องผักต้มค่ะ อืม อืม สาม แล้ว อืม จะกินเบิดนี่ได้ป่ะเนี่ย กินไปแล้วป่ะ คุณตอนนี้ <laughs> ว่ามันหมูพ่วง <laughs> มาล่วงพ่วงผัว ค่ะ กลัวที่ไหน อืม อืม จิ้ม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  จิ้มแล้วก็มาจุ่ม คลิปนี้บ่เน้นคุยค่ะ คลิปนี้เน้นกิน <laughs> เบิร์ดแอดแจกพี่น้อง ครับ จัดเลยนะคะบรรยากาศฝนตก บรรยากาศมันได้บรรยากาศมันได้ค่ะ <laughs>